ทำไมเนาะ สีสันครับ ครับผมสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องเอาพี่น้องมื้อนี้ได้นี่ครับ โครงไก่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เมนูโครงไก่ผัดกะเพราพี่น้องมื้อนี้ ผัดพริกแกงครับนี่พริกแกงพี่น้อง ผัดโครงไก่ใส่พริกแกงพี่น้องเอ้ยครับ เอาขั้นตอนแรกเราสับก่อนพี่น้องนะครับสับโครงไก่ก่อนเนาะ โครงไก่ เขาล้างเกลือล้างหยังอย่างดีเลยพี่น้องนะครับสับเป็นตอนนะครับ เป็นชิ้นนะพี่น้อง เอาผัด พริกแกงนะ ตอนแรกสับก่อน สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นกระดูกอ่อนครับ เป็นไก่พันธุ์ มันไก่พันธุ์เนาะ ไก่บ้านมันจะออกแข็งๆหน่อยอันนี้มันไก่พันธุ์กระดูกมันอ่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เรา เอาคอมันตัวเดียวครับพี่น้อง นี่โครงนึงเขาเก็บไว้แต่เฮ็ดเมนูต้มจืดครับ ตัวนี้เก็บไว้ครับ มันหลายครับ นี่ก็เอาส่วนคอมัน เหนียวกันครับ เนื้อหนังมันครับ นู่นหนังสันคอนี่หรอ มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็สับเอาแล้วครับ เรียบร้อยครับนี่ตัวนี้เขาจะผัดตัวนี้เขาเก็บไว้ต้ม เมนูอีกเมนูหนึ่งครับอันนี้ครับผัดเนาะสำเนียงครับเนาะ ฝาน อย่างที่เลยครับ ชิ้นอย่างที่เลยพี่น้อง เกลืออ่อนดีดีครับ เนี่ย แล้วก็วางครับ ใส่เหมือนได้ครับบักเขือ เขือวันนี้ดีเนาะสุกี้แซ่บครับ ครับให้ ปั๊บ เสร็จครับ แล้วก็ขั้นต่อไปใส่ใบมะกรูดจักหน่อยครับ เด็ดเลย ใบมะกรูด เพิ่มความหอมครับ ใบมะกรูด ใส่ชิ้นจั่งซี้เลยครับ นี่ขาดบ่ได้ใส่ใบกะเพราครับ เตรียมเครื่องไว้ก่อนให้เรียบร้อยครับ ผัดทีเดียว หอมดีครับ ใบกะเพรา เครื่องหลายอย่างครับ บ่ต้องใส่หลายดอก เครื่องเรียบร้อย ใส่ส่ำนี้พอครับ นี่เก็บไว้ แล้วก็นี่ครับ เครื่องเคียงพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็พริกไทยเม็ด พริกไทยเม็ดนี่เรา ตัดครึ่งใส่เลยครับ เพิ่มความเผ็ด นี่เพิ่มความหอม นี่เราก็ซอยเลยครับ พริก นี่ครับ ปาดเฉียงๆครับ เพิ่มความงามพร้อม พริกหยวก นี่เพิ่มพริกหยวกสีสันครับ แล้วก็มีกระชายครับ กระชาย กระชาย นี่ กระชายหั่นพี่น้อง นี่ครับ เครื่องเรียบร้อยครับ นี่ผัดกะเพรา ผักอีตู่ นี่ใบมะกรูด มะเขือ แล้วก็ พริกไทยเม็ด แล้วก็พริก กระชายพี่น้อง ไก่ครับ นี่ครับ เครื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาผัดกันครับทีนี้ เรียบร้อยครับ เครื่องสำเร็จรูป บ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวน้ำมันไก่มันก็จะออก เพราะว่ามันติดกระทะครับ พริกแกง ใส่พริกแกงสำเร็จเลยครับ กวดลงไปครับ ไก่ลงไปนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องผัดรวนครับ เดี๋ยวน้ำมันไก่ยังก็ออกครับ ใส่เตาถ่านนะครับ เตาถ่านนี่มันใจเย็นจังหน่อยครับ น้ำมันไก่มันเริ่มออกแล้ว ใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปผัดความไก่เลยครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำมันหลายกันย้อนครับไก่มันมีความมันอยู่ครับ ต้องขัวไปเรื่อยๆ น้ำมันไก่มันก็จะออกมาเพราะมันเป็นไก่พันธุ์ครับปรุงไก่พันธุ์ เติมเลยทีละเดี๋ยวเราเติมน้ำครับ น้ำไหม เอาเติมน้ำ เนี่ยน้ำลงไป นี่เราเติมน้ำลงไปปุ๊บเอาบะเขือใส่เลยนะครับ กลัวบะเขือมันจะสุก นี่ครับบะเขือ ใส่ลงไปเลยครับต้มมันสุก พอไก่มันจะสุกมันจะเปื่อยบะเขือก็สุกพอดีครับ ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย พริกไทยครับพริกไทย ครับ พริกนี่ก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับใส่พริกใส่นี่ใส่ลงไปเลย มันจะได้สุกพอดีครับกดง่ายๆพี่น้อง ถึงเครื่องเลยครับเครื่องเราเอามาปิดฝาไว้ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยผงนัวเนี่ย ตามด้วยรสดีครับ รสดีใส่ลงไป ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ น้ำตาลน้ำตาลขาดบ่ได้น้ำตาลครับ บ่ได้นะครับเพิ่มความอันนี้สักหน่อย เนี่ยโอ้ยสีสันพี่น้อง เนี่ยน้ำปลาจังหน่อยครับ ใส่ลายเค็มครับ คน ไก่มันสุกดีๆครับเรามาเบิ่งกันครับปิดฝาไว้ ครับ เอาครับปิดไว้สักพักหนึ่งเรามาเปิดเบิ่งกันเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับ มีน้ำจักหน่อยครับแกงคั่ว โอ้เกลือเปื่อยแล้วครับ เกลือเปื่อยแล้วเกลือเปื่อยแล้ว ใส่กระชายลงไปครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ปิดท้ายครับใบกะเพราครับ คนครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมาพี่น้องเฮามื้อนี้ครับ นี่ ผัดโครงไก่พี่น้องมาเด้อครับ ทั้งไก่ทั้งไก่ก็ได้ ลงทุนบ่จักบาทครับซื้อโครงไก่ครับอาหารง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ผัดใส่บักเขือมาพร้อมข้าวเจ้าพี่น้องแล้วก็มา มีแจ่วบองพร้อมครับแล้วก็เนี่ยลวกหน่อไม้พี่น้อง แกงหมูแตงครับบักเขือ มาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห้างครับ สุดยอดครับ เกลือเปื่อยด้วยเนาะ เนี่ยสิครับแบบ แจ่วปลาแดกบองครับ สุดยอดครับพี่น้อง บักเขือเปื่อยดีครับ ต้มโดนไปหน่อยพี่น้อง ปีกไก่ หน่อไม้ หน่อไม้ถุงพี่น้อง ต้มแจ่วครับ โอ้กินกับข้าวเจ้าเข้ากันดีนะพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ คือปลาแดกบองพี่น้อง แจ่วบองแจ่วบอง นะครับ นี่พริกไทยเม็ดพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่มาเนี่ยครับ ปาดเครื่องใส่ด้วยครับ แจ่วฮ้อนในพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับในผัดโครงไก่พี่น้องลวกผักกับแจ่วบองพี่น้อง โอ้แซ่บครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงก่อนพี่น้องดูแลสุขภาพยกน้ำเลยครับช่วงนี้อากาศหนาว หนาวหนาวร้อนๆพี่น้องโอ้ยว่าทางใต้ก็ฝนตกครับทางเฮาก็สูงหนาวสูงร้อนคือเก่าเลยพี่น้อง โอ้เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ